ชาวเน็ตถกสนั่นเจ้านายเจ้าขุนเผยสาเหตุขอผ่อนผันทหาร สืบเนื่องมาจากประเด็นที่สองลูกชายดาราดังเจ้านายจีนเจตและเจ้าขุนจักรพรรดิลูกชายของเจเจตรินและปิ่นเกตมณีที่ต้องรับตรวจเลือกทหารกองเกิน ซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกของเจ้าขุน เผยครั้งนี้มายื่นเอกสารทางการแพทย์เพราะป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูก รักษาไม่ทันภายใน1เดือน จึงจำเป็นได้มาอีกทีในปีหน้า ในขณะที่เจ้านายได้เดินทางมายื่นเอกสารผ่อนผันต่อเจ้าหน้าที่ โดยเอกสารทางการแพทย์ระบุว่าเป็นโรคกระดูกสันหลังเคลื่อน ซึ่งทางนี้ชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นดราม่าสนั่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่ามั่น โรคกระดูกเคลื่อนเป็นได้ทุกคนเนาะ แค่ไม่ไปตรวจกัน ตลกมากพี่ที่รู้จักก็เป็นค่ะ แต่มีใบไปยื่นเหมือนกัน แค่ไม่ได้ออกข่าวเฉยๆ นอนนอนอยู่เผลอพลิกตัวเอียงตัวแรงยังปวดเส้นเอ็นหลังๆก็มีกลมๆเงยๆ หรือบางทีออกกำลังกายผิดจังหวะก็มีโอกาสเป็นได้ทั้งนั้น น้องเขาแค่ขอผัดผ่อนไปเกณฑ์ในปีหน้า ลูกเราไม่เป็นอะไรแต่ก็ขอผันผ่อนในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ